สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงทุกผู้ทุกคน วันนี้บ่รู้ว่าแม่กับลูกสิพาพ่อไปไสเด้อพี่น้องมื้อนี้ อากาศยามแลงพี่น้อง ช่วงนี้ 5 โมงแลงกว่าจะ 6 โมงแล้ว 6 โมงไปแม่ 5 โมงพี่น้อง คอนกรีตก็มาฮอดซื่อนั่นแหละพี่น้องเห็นบ่ อีก 50 เมตรก็มาฮอดบ้านเฮา ก็คันได้มาเพิ่นบอกว่าอีก 2-3 เดือนพี่น้อง อันนี้ฮั้ว อันบ้านเช่าเก่าที่บ่าวเพชรเคยเช่านะ เฮือนมันก็ใกล้สิแล้วแล้ว ฮั้วแล้วเฮ็ดอย่างงามเลย ประตูลาวก็อย่างงาม ใช่ครับ <laughs> ไปพี่น้อง เอา ปิดประตูเรียบร้อย ไปไปไป เอามาเลย มาจอดเฮ็ดหยังมื้อนี้ครับ
ใครเคยเห็น
แม่นี่หยังล่ะแม่
ดอกไม้ป่า สวยงามบ่ สีม่วง
ดอกอีหยังล่ะเขาเอิ้น
เขาเอิ้นดอกดักแด้บ่ ดอกหยังบ่ ลืมละ มันกินได้เด้อ มันสิมีน้ำหวาน
กินได้บ่
โอ้ มดกินบ่แล้ว มันสิมีน้ำหวานเต็ม สีม่วงงาม
ครับ เดี๋ยวบ่าวเพชรให้เบิ่งก่อนพี่น้อง เด้อ สีม่วงงาม นี่ก็ นี่พี่น้อง เอ้ย มุมนี่ไหม หางอีหลี ไปให้นี่ เดินทางต่อ ท่งไฮ่ท่งนายามแลงพี่น้อง บรรยากาศสุดยอด ไป อู้ งามบ่พี่น้อง ไป บรรยากาศยามแลง อันนั้นก็คือภูมโนรมเด้อพี่น้องเด้อ งามงามพี่น้อง ก็ไปได้เบิ่งวิวทิวทัศน์ อันนี้ก็ต้นมะขาม เบิ่งวิว ส่วนมากเขาเจ้าก็มาอยู่ไฮ่อยู่ท่งอยู่ท่ากันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้ามาอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเบิดแล้วเด้ คนกลุ่มเลยเนาะ อิหยัง
ว่าโรแมนติกขนาดเถียงนาน้อยอยู่ด้วยนะ แนมมันกับแนมเห็นวิว
เออ
ภูเขาพี่น้องเอ้ย
สุดยอด
ไป
ไป นี่พาเบิ่งบรรยากาศบริเวณรอบบ้านที่บ่าวเพชรอยู่นะพี่น้อง พามาเล่นท่งไฮ่ท่งนา เล่นแต่อยู่เฮือนหลายมันก็เซ็งพี่น้อง สุดยอด พาพี่น้องเบิ่งแล้วคิดฮอดบ้าน มีเฮือนเขาเจ้าน้องยายเนาะมาเลี้ยงงัวพี่น้อง ว่าน่ะ <laughs> งัวกี่ปอเพิ่นพี่น้อง นี่คือสิแม่นเฮือนเพิ่นบัดนี้เนาะ บรรยากาศสุดยอดพุ่นน่ะ อยู่กับเฮือนบ่อึดไม้ ตายายอยู่สองคน มาเลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่ทงอยู่ทาโอ้บรรยากาศคักอีหลี บ้านบ่าวเพชรกันสิเว้ากันถือว่ามีวิวงามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้เห็นบ่ มัน อันนั้นเขาภูมโนรมนะพี่น้อง ลงไปทางพุ่นกับมุกดาหารเอาพระองค์ใหญ่เห็นบ่พี่น้อง ไปพี่น้องเบิ่งวิวทิวทัศน์ไปนำกัน แม่กับลูกไปฮอดพุ่นละ อันนี้ก็อ้อย แบบเพิ่นเผามันเนาะแม่พี่น้องนี่ห้อยเพิ่นเผาเนาะถ้าเพิ่นเผาแล้วมันก็ขึ้นใหม่มันก็งามขึ้นกับหญ้าเนเปียนี่แหละ แต่มีคนเนี่ยพุ่นคนว่าเขาเจ้ามาอยู่ไร่อยู่นา มอไซค์อยู่ต้นไม้เห็นบ่ ส่วนมากก็ปลูกอ้อยปลูกมันพี่น้องบ้านที่บ่าวเพชรอยู่นะ อาชีพของชาวบ้าน ปลูกอ้อยปลูกมันเป็นส่วนมากเนี่ยมาในกระปะมันนี่เนาะ เจ้าออกมาอยู่ไร่อยู่ทงมาแล้ว โอ้ยบรรยากาศบ่อยากให้พากเลย สุดยอดแฮง เบิ่ง พี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่ในเมืองหลวง เห็นแล้วก็ปล่อยคิดฮอดบ้านนอกบ้านนาเฮา นี่เขาเจ้าไถดินนะเขาเจ้าสิปลูกอ้อยปลูกมันก็ว่าไปเนาะ แม่กับลูก เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ ก็จะออกมาอยู่ไร่อยู่นามาหาเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ เศรษฐกิจพอเพียงก็ว่าไปอะเนาะนี่เนาะ หน่อไม้ก็บ่ได้อึดได้อยากปลูกเองกินเองปะนะ ซ้ำเฮียนหลังหนึ่งเถียงนาเถียงนาใหญ่อะนะอันนี้ก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไป อันนี้ก็สิแม่นเฮียนคนเด้อนี่ แม่เลี้ยงงัวบ่โรแมนติกคัก พี่น้อง เบิ่ง บรรยากาศ สุดยอด ห่างจากบ้านบ่าวเพชรประมาณ3 โลนะตั้งแต่ขี่มา บ่เคยมาเส้นนี้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อเนี่ย บรรยากาศเขาเจ้าหาปลาอะไรพวกนั้น เป็นไงสุดยอดแล้วมีหมาเด้อพี่น้อง ที่เฮาเบาเพชรนั่นที่บัดนี้นั่น <laughs> แต่มันจะควบเลยล่ะ บ่เฮา โอ้ พี่น้องมันหาเบิ่งยากเจียงนา <laughs> เจียงนานี่มันคือเซลล์ของสิเนาะบัดนี้เนาะ สิล่มใส่เฮาแล้วพี่น้อง อันนี้ ไหน อึ๊บ อึ๊บ ยังคน
ที่ทางนี้งามขนาดเนาะ
เออ
มันแบบว่ามันหลับแบบภูเขาเต็มๆ เลยเนาะพี่น้อง
เออ
อันนี้มันอยู่ข้างในเด้นี่
อันนี้พระก็เหลียวเห็นว่าพระองค์ใหญ่
ภายในเลยแต่ว่า
เดี๋ยวบ่าวเพชรรีดให้เบิ่งพระก่อนเด้อ
ยอดเลยอ่ะ ผู้ใดได้อยู่นี่ โอ้โห
เดี๋ยวพอให้พี่น้องเบิ่งพระ เห็นว่าพระองค์ใหญ่เห็นว่าน่ะ
สะออนเพิ่นเนาะ
สะออนเนาะแม่เนาะ
สะออน สะออนชีวิตอยู่แบบนี้น่ะ
บ้านลูกข่อยคือผมไปใส่เด้ วัดจุกบ่น่ะ สองจุกพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ไปแม่เฮา พาพี่น้องเบิ่งวิวทิวทัศน์ ไปเนาะ สุดยอด มันแบบว่าฤดูใบไม้ผลิ แล้ววันนี้ใบไม้มันขึ้นใหม่ มันก็เขียวงามพี่น้อง เห็นบ่ มันขึ้นใหม่มันงามเด้ จากมันโลนนั่น เนี่ยมันนั่น ฤดูแล้งเนาะ มันก็โลนโลน มันขึ้นใหม่ ว่าเขาเจ้าเลี้ยงงัวพี่น้อง คนไหนบอกมัน คักคักคัก สุดยอด ขอเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง พาพี่น้องคิดฮอดบ้าน มันลมแน่ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เพราะว่าเอาขี่มอไซค์ ไปนำกันพี่น้อง พามาหน้ามาขี่พี่น้องเอ้ย ให้แต่พาขี่จังซี่แล้วมีความสุขจะได้เพิ่นนะ เด็กน้อยคือว่าหลานมัก ถ้าได้ขี่มอไซค์แล้วหมดมื้อก็ได้ หัวแห้งๆ เลยล่ะ บ่มีให้ ไป ทางคนกาเป็นเฮียนคน นั่นก็เป็นถนนดำเนี่ย เดี๋ยวเห็นเสาไฟฟ้า ทางนั้นน่ะเป็นถนนดำเลยพี่น้อง แล้วก็เฮียนคนข้างทาง
หมากเนี่ย
ไหน
ต้นหมากเนี่ยบ่เคยเห็น
จักคือบักละมุดแต่ หมายังผู้ใดฮู้จักบ่เด้อพี่น้อง
ต้นหมากนี่อ่ะ
นี่หมากมัน
มันก็บ่หล่น ข้อยอยากเบิ่งหมากมัน
จักแล้ว พ่อก็บ่รู้แล้วหมากยังบ่พี่น้อง มันโลนบ่ ไป นั่นก็เขาเจ้าจะสร้างกันยังอีกบ่เด้อพี่น้องมาเฮ็ดเฮียนมั้งเนี่ย ร่างโครงการสร้างเฮียนพุ่นน่ะ ไมโคร จังไดบัดนี้
นั่งเถียงนาก่อน
เดี๋ยวบ่ไปเก็บมอไซค์ก่อน
เราอยากได้ภาพอยู่เถียงนา
ภาพเถียงนา
ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง
แม่น
ลูกหลานมาแวะมาชม
แม่น ลูกหลานมาเที่ยว <laughs> ป้าตัว ป้าตัว มึงดู <laughs> กักแต่ว่าผมจอบคนหน่อย
ตัดถิ่มกันนะ คันแขว
ผมจอกเพิ่น
ป้า เขาสะเหมาะสะออนทาง
เบิ่งพี่น้อง หน้าเขาเจ้าจะเป็นโพดเป็นเหลียนะทางนี้เนาะ นั่นเห็นบ่ มันเป็นถนนเลยพี่น้องตัวนั้น อันนี้ก็ออกไปนี่ก็แม่นร้านข้าวปุ้นนั่นบ่แม่เนี่ย
แม่น
เออ ร้านข้าวปุ้นที่บ่าวเพชรเคยมาซื้อกับน้องมนต์น่ะ ยอด เอ้ย สุดยอด คันแม่นเขาเจ้าเฮ็ดนาใหม่ๆ เขียวๆ ก็สิคักเนาะแม่เนาะ เขาเจ้าอยู่มาสร้างหยังเนาะแม่ เจ้าคิดเบิ่ง
เขาขุดดินขาย
บ่ สิมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานได้จังได๋ เฮาก็บ่รู้เนาะพี่น้อง
จกขี้ดินขาย
แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดโคกหนองนามั้งนะแม่ เนี่ยมันเป็นหลุมเป็นนั่นเด้ ไปพี่น้องเฮา แล่นมาสักพักหนึ่งก็เป็นบ้านคนพี่น้อง นี่ก็มาสอดอยู่บ้านหนึ่งนะนี่ บ้านนี้นะบ้านที่บ่าวเพชรมาซื้อข้าวปุ้นกับน้องมนต์นะ แต่ว่าอันนี้เขาเข้ามาทางเส้นลัดเส้นดินแดงอะนะ วันนี้ก็เป็นถนนลาดยาง ไปพี่น้องไป ขี่รถเล่นนำกันพี่น้อง ลมเนี่ยขอโทษขออภัยเด้อ นี่ก็เป็นบ้านคนนะพี่น้อง วิวทางนี้นะ ไป เลี้ยงไก่เลี้ยงกาบ้านนอกเขาเนาะ
อันนี้บ่สายสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่นี่
เออ แม่น สายสัญญาณอินเทอร์เน็ต พาหมู่บ้านล่ะพี่น้องบัดนี้ บ้านนี่ก็บ้านใหญ่เด้พี่น้อง บ้านโคกสูงน้อยชื่อบ้านเด้อพี่น้อง ว่าไปเห็นป้ายว่าอะไรมันติดไว้ บ้านโคกสูงน้อยว่ากันว่า ส่วนมากทางอีสานก็คือกันหมดพี่น้อง วัฒนธรรมหรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็คือกันหมดนะพี่น้อง คือกันกับบ้านบ่าวเพชรคือกันบ้านบ่าวเพชรก็เป็นแบบลักษณะแบบนี้แหละเงาไปน้ำมันทางคือกัน บ้านน้องกิ๊กที่บ่าวเพชรอยู่กับแบบนี้แหละบ้านเกิดนะพี่น้อง ลมเนี่ยขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> ม่วนพี่น้องได้มาหาขี่รถไถคลิปเล่นกับพี่กับน้อง ม่วนบ่าวเพชรก็หวังว่าพี่น้องสิม่วนนำกัน ไป อย่างนอกมัน ซื้อแตงโมพี่น้อง
หน่วยเท่าไหร่ ว่าแซ่บ สีดำบอก
หน่วยจักบาทแม่ อ๋อครับ
มันแดงอยู่บอก
แดงเลยงามแดงงามสงสาร
พอมันจะหนูซื้อไปมันสุกแม่มันกินบ่ได้
นี่ดิ
มันคือคนพากิน
อันนี้ตัวอย่างเพิ่นให้เบิ่งนี่เนาะ
ค่ะ หน่วยละ50หน่วยบักใหญ่เนาะ
มีว่ากันมากัน
ไง
บักแตงแล้วเฮาไปบวชของหวานก็มีเลย <laughs> แล้วแต่มัก
แตงห้า
ให้อ้ายเราแกะให้เบิ่งก็ได้เออให้อ้ายเราแกะให้เบิ่งก็ได้
พอหนูซื้อไปส่วนมากมันสิสุกข้างในก็กินบ่ได้
ครับเบิ่งพี่น้อง ให้แล้วว่าแดงครึ่งๆแล้ว ครับโอ้แดงเลยเห็นบ่พี่น้อง โอเคครับ เอาหน่วยหนึงเนาะ มานี่ก็ได้อ้าย เพิ่นมีลูกหน่อย <laughs> บ่ได้ขี้ยาก ไอ้พี่น้องเฮาบัด
ข่อยยังพากินกับเขา
<laughs> แม่นอยู่แม่นอยู่อั่นยายผมคือกันเด้ ผมกินกับข้าวเลยเด้ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ
ฮ้อนบ่ฮ้อนข่อยกินกับข้าวได้ตลอด
โอ้ครับ ไปพี่น้องเดินทางต่อ
แนวกินเดี๋ยวไว้แนวมา
แม่นแม่นมักให้มักมัน
ไปก่อนยาย ครับครับเดี๋ยวมาซื้อน้ำใหม่ ไปพี่น้อง โอ้วันนี้บ่าวเพชรนี่มันแตงโมใส่แฮนด์ วันนี้แฮนด์รถกับขี่เป็นนักก็เก่าได้บาท โอ้มี ขายแนวกินยามแลงครับ เข้ามาในหมู่บ้านถนนดำมันก็สิมีรถแน่เด้อพี่น้อง วิถีชีวิตชนบทบ้านนอกเขา ไป ขอโทษถ้าเสียงลมพี่น้องมันอยากลมแห้งเด้อว่าบ่าวเพชรขับมอไซค์ เบิ่งยาวๆเลยคลิปเนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งอันขี่ไปนำหนทางเลย ไม่ แม่กับลูกกับไปกัน เอาพี่น้องวันนี้เขาก็จะไปพ้อกัน ทางเขาเฮียนเฮาบ่ล่ะพี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็โรงเรียน แต่มีเด็กน้อยวัยรุ่นเขาเจ้าก็ หาเตะตะกร้อยามมาแลงเนาะออกกำลังกาย เรียนนี่ก็ง่ายเติบอยู่เรื่องเรียนนี่ก็ได้ เอาพี่น้องมาฮอดแล้ววันนี้พี่น้อง มาถึงแล้ววันนี้ก็จะเข้าบ้านนะพี่น้องเอ้ย อันนี้เพื่อนบ้านของเราครับผม ชุ่มแมบ <laughs> แต่เราก็มีแตงโมลูกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอามาเนี่ยเฮ็ดหยังอยู่บัดนี้
มาผ่าหมักโม่
เอา
เอา มันจะมาหน่วยใหญ่โพดโพ ผ่าก็เข้าประตงบาดนี่ โอนอ่านเห็นบ่ เพราะว่าแต่ตัวนี้มันอยากสุจะหน่อยเห็นบ่
อ๋อ เขาเจ้าป่าตะกนมันเนาะ แต่ก็พอกินอยู่ดอก
มันอยากสุโพดนี่เห็นบ่
มากินนำกันเด้อพี่น้อง
แซ่บบ่
เป็นแนวใด
หน่วยนี้หาใครอยู่พอได้กินดู
ดี มาคนหิวนมเลยติ
เวลาอันบ่
แม่เพิ่นเอาไปติดรถไปนำได้ล่ะเพิ่นยังบ่อยากตอนนั้นโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแม่